ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้จะมา สอน วิธีปั๊มเหรียญของเกมรวยรวยรวยนะครับ เกมนี้ครับ ก่อนอื่นก็เปิดตัวนี้ก่อนเลยนะครับ แอป กดหน้าจอ ก็กดตัวนี้นะครับ ทำงานแล้วก็ ยุบหน้าจอทิ้งไปแล้วก็มาที่แอป รวยรวยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เอาไว้ปั๊มเหรียญ เกมครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ตั้งตามผมก็ได้นะครับ กดบันทึก ก็มาที่ กิจกรรมนะครับแล้วก็ไปที่ธนาคาร เอาวงกลมนี้ไว้ตรงที่ธนาคารนะครับแล้วก็กด Play นะครับ ก็จะปั๊มอย่างนี้ครับ เราไม่ต้องกดเองครับปล่อยให้โปรแกรมมันปั๊มเหรียญไปครับดูเหรียญนะครับขึ้นไปแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ แอปกดปั๊มเหรียญไว้ให้นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนแค่นี้ครับขอบคุณครับ